สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วนะคะ สำหรับวันนี้จะเป็นโจทย์เกี่ยวกับการแก้ สมการ exponential อีกเหมือนกันนะคะ เรามาดูกันเลยนะคะว่าสำหรับข้อนี้ ไม่น่าจะยากสำหรับพวกเรานะคะ ก่อนอื่นเราก็ทำการ จัดรูปเขาก่อนเลย 5 ยกกำลัง x นะคะ บวก ด้วย 1 ขอเขียนใหม่ก่อน 5 ยกกำลัง x บวก 1 เท่ากับ 5 ยกกำลัง x 600 นะคะ สังเกตว่าเดี๋ยวเราจัดรูปก่อน เพราะว่าข้างบนเลขชี้กำลังยังบวกกันอยู่ ก็จะกลายเป็น 5 ยกกำลัง x คูณกับ 5 กำลัง 1 นะคะ ลบด้วย 5 กำลัง x เท่ากับ 100 ตรงนี้นะคะเราสามารถเห็นได้ว่า 5 ยกกำลัง x กับ 5 ยกกำลัง x ตัวนี้มีพจน์ที่เป็นตัวร่วมอยู่นะคะ เราก็ทำการดึงตัวร่วม 5 ยกกำลัง x มาจะกลายเป็น 5 เหลือ 5 ลบด้วย 1 เท่ากับ 100 นะคะ 5 ลบด้วย 1 ก็เหลือ 4 ก็จะเป็น 5 ยกกำลัง x คูณกับ 4 เท่ากับ 100 นะคะ คูณอยู่เราย้ายมาฝั่งนี้ก็จะกลายเป็นหารนะคะ ก็จะกลายเป็น 100 หารด้วย 4 ดังนั้น 5 ยกกำลัง x ของเรา ก็เท่ากับ 25 นะคะ ก็จะเป็น 5 ยกกำลัง x ทำฐานให้เท่ากันก็จะเป็น 5 ยกกำลัง 2 ดังนั้นเราก็จะได้ x เท่ากับ 2 ซึ่งคำตอบก็คือข้อขอไข่นั่นเองค่ะ เป็นไงบ้างคะ ไม่ยากกันใช่ไหมคะ อย่าลืมมาฝึกกันทุกวันกับ Easy Math นะคะ ไปละค่ะ สวัสดีค่ะ